สวัสดีครับบรรยากาศหน้างานวันนี้ครับอยู่ที่บ้านโคกนาฝายครับตำบลกุดธาตุอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นนะครับเดินทางมาหอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยครับบรรยากาศหน้างานสำหรับวันที่30ธันวาคมเนาะถือว่าเป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับวันนี้สาวน้อยบันเทิงศิลป์มาทำการแสดงนะครับในงานฉลองศาลาการประเรียนนะครับทราบข่าวมาว่ามี2คณะครับวันนี้วันแรกครับเป็นหน้าที่ทำการแสดงของคณะหมอลำสาวน้อยบันเทิงศิลป์วันพรุ่งนี้พบกับทีมงานใหญ่ทีมงานบ้านใหญ่ของเฮาครับทีมงานระเบียบวาทศิลป์นะครับอย่าลืมนะครับวันนี้อยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองนา บ้านโคกนาฝาย นะครับอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นงานฉลองศาลาการเปรียญชมฟรีนะครับวันนี้ชมฟรีไม่มีการเก็บบัตรใดๆนะครับเป็นงานของ ทางหมู่บ้าน ของเฮานะครับเป็นงานของหมู่บ้านของเฮาเอาพี่น้องเขามาแล้วทักทายกันเขามาเด้อนะครับเป็นจังไดเนาะนะครับพี่น้องทาง ต่างจังหวัดเดินทางมาหอดบ้านหอด หม่องหอดบอลละบอไล่งานตัวเขามาแน่สำหรับท่านที่เดินทางกลับบ้านกลับอีสานนะครับจากไปทำงานในพื้นที่ต่างจังหวัดมาหรือท่านที่นะครับเฉลิมฉลองอยู่ที่บ้านกับครอบครัวก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ รับชมจากที่ไหนบ้างครับรายงานตัวเข้ามาหน่อยนะครับ FC แฟนคลับแฟนเพลงของเรานะครับรายงานตัวเข้ามาในตอนนี้ถ้าเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีนะครับกำลัง เตรียมความพร้อม นะครับกำลังเตรียมความพร้อม ติดตั้งระบบต่างๆเมื่อคืนที่ผ่านมาทำการแสดงอยู่ที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับเดินทางมาหาพี่น้องทางโคกหน้าฝายหนองนาคำขอนแก่นนะครับงานนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ทางคณะเจ้าภาพให้ความไว้วางใจจ้างไว้ล่วงหน้ามากกว่า2ปี นะครับจ้างไว้2ปีเพิ่นได้พี่น้องนะครับบ้านของเฮางานใหญ่ของเฮานะครับพี่น้องโคกหน้าฝายนะครับ พามาเดินชมบรรยากาศนะครับเดินชมบรรยากาศการ ติดตั้งระบบต่างๆป้ายไฟมีปัญหาแน่พี่น้องไปหนางานมาอาจสิเห็น ส่วนที่ชำรุดนะครับคือป้ายไฟตอนนี้กำลังสั่งนะครับ แต่ว่ามันติดอยู่ในช่วงของ วันหยุดปีใหม่นะครับก็เลยว่าอาจจะช้าหน่อยอาจจะล่าช้าหน่อยแต่ว่าตอนนี้กำลังสั่งป้ายมันออกไม่หมดนะครับมันติดบ่เบิดทุกตัวกำลังสั่งป้ายใหม่นะครับป้ายใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม รอติดตามนะครับสำหรับป้ายไฟของเรา ทีมงานแผนกเข้าต่างๆก็เริ่ม จัดของนะครับเริ่มจัดของเริ่ม ติดตั้งระบบต่างๆเพื่อที่จะเตรียมมอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆหน้าเวทีรายงานตัวเข้ามาครับรับชมจากที่ไหนบ้างนะครับ FC รับชมจากที่ไหนบ้างเดี๋ยวพา ยางเบิงบรรยากาศหน้างานนะครับ พาเดินชมบรรยากาศหน้างานไปทักทายแฟนๆหน้าเวทีอันนี้ทีมแผนกฉากของเรานะครับโอ้ ใส่เสียผู้บ่าวสั้นเราแต่ว่า น้องบิ๊กนะครับ เพิ่งเป็นคนขับรถเพิ่ง ฉากเนี่ยรับจอบอีกบ่บิ๊ก <laughs> คนขับรถบรรทุกแล้วก็ทำฉากนะครับตอนที่วงเราจะเปิดโอกาสให้กับบุคลากรที่อยู่ภายในวงอย่างเช่น พนักงานขับรถ คือพนักงานขับรถเนี่ยเพิ่นมีช่วงจังหวะที่พักผ่อนแล้วก็ช่วงจังหวะที่รับจ็อบได้ผมก็จะให้มาช่วยงานเวทีคืองานติดตั้งฉากนะครับ งานเวทีคืองานติดตั้งฉาก ตอนนี้นะเวทีกับกำลังครับรับชมจากเสลภูมิสวัสดีคุณแม่พรจากเสลภูมิครับ นะเวทีก็เริ่มมีพี่น้องมาปูสาดปูเสื้อแล้วนะครับจับจองพื้นที่หน้าเวที นะครับเพื่อที่จะเตรียมรับชม มหรสพในค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ มาแล้วครับผมอยู่หลังเวทีครับแมนครับ มาอยู่ทางหลังแล้ว
อันมอไซค์ผู้ใดนี่สิมี
พอมาเตะบ้านไหน โอ้อยู่บ้านนี่บ่ครับโอ้ ติดตามแต่ระเบียบ
เรียนระเบียบคุณเนี่ย ล้ำวนขึ้นอย่างนี้เหรอ
<laughs> ครับผม งานแรกของหนองนาคำครับปีนี้แมนครับ
โอ้ยคนจะไหลเลย
แมนโอ้
งานนี้นั่นเนี่ย
ครับ
ระดับอำเภอ นี่บ้านนี่แหละนี่บ้านโคกนี่แหละ
ครับ สนามกว้างนะว่าเหมาะเจาะเลยครับเมื่อนี้
ติดตามเรามาแต่ระเบียบคุณนะ
ครับ
ไปเบิ่งบ้านนะครับเนี่ย
โอ้ครับ
บ้านนะครับปีก่อนๆนี่เนาะ
แมนครับปีที่แล้ว
ปีที่แล้วที่เราตั้ง
แมนครับ แมนครับ
คนจะหลายเลย
งานนั่นงานป่าบ่ครับงานป่าครับแมนงานป่าน้ำแดงหนองนาคำโอ้ติดตามงานนั้นก็ได้ไป <laughs> โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวค่อยเข้าไปหาครับครับขอบคุณครับ คุณพ่อ FC ครับติดตามมาจากระเบียบวาทศิลป์นะครับ ปีที่แล้วเราก็ได้มาทำการแสดงอยู่งานป่าน้ำแดงอำเภอหนองนาคำงานประจำอำเภอหนองนาคำ ปีนี้ได้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นคิวงานคิวแรกของอำเภอหนองนาคำโอ้สะออนไลน์ครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมกันนะครับซื้ออาหารการกิน กับข้าวกับปลามาเตรียม รับชม หมอลำนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่มีลูกหลานกลับมาจากต่างจังหวัดกลับมาจาก ต่างประเทศกับมี่เมื่อคืนนี้นะครับ มาตุ่มโฮมกัน ช่วงแรงจังสิกสิกินข้าวกินปลาสังสรรค์กันอยู่บ้านพอดึกหน่อยก็ออกมาดูหมอลำมาเต้นมาฟ้อน มาแก้ความเมื่อยความล้าก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นบรรยากาศที่ดีในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับซานเล้าบันเทิงศิลป์ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ไปทำการแสดงไปมอบความสุขให้กับพี่น้องหน้าเวทีในทุกๆพื้นที่นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็อยู่ที่อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีวันนี้อยู่ที่อำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นและวันพรุ่งนี้จะไปร่วมเขาดาวส่งท้ายปี นะครับอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา นะครับพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่บัวใหญ่เด้อพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงรับชมไลฟ์อยู่นี่มีบอนะครับพรุ่งนี้เราจะไปเจอกันที่บัวใหญ่นะครับ เล่นกี่ทุ่มครับเราเริ่มทำการแสดง3 ทุ่มครับผมเริ่มทำการแสดง3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มหอดสอดแจ้งหมดละพี่น้องนะครับ3 ทุ่มหอดสอดแจ้งเด้อนะครับสำหรับ เวลาทำการแสดงของเรานะครับ เป็นเวลามาตรฐานของหมอลำมูครับ ผมเชื่อว่าทุกคณะก็น่าจะยึดเวลานี้นะครับตามที่ ทราบมานะครับก็จะเริ่มทำการแสดง 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่มถึง 6 โมงเช้านอกจากเป็นกรณีพิเศษนะครับกรณีพิเศษยังไงกรณีพิเศษอย่างเช่นมีขั้นตอนมีลำดับลำดาพิธีการต่างๆหรือมีกำหนดการที่จะเปลี่ยนแปลงเช่นเริ่มทุ่มนึงเริ่ม2 ทุ่มอาจจะเลิกตี 4 ตี 5ประมาณนี้นะครับพี่น้องก็ขึ้นอยู่กับการประสานงานของทางคณะเจ้าภาพนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่นิตยาครับผมอยู่บ้านไหนครับอยู่บ้านโคกหน้าฝายครับโรงเรียนบ้านโคกนาฝายอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นเป็นงานฉลองศาลาการประเรียนนะครับแต่ว่าเวทีหมอลำเราติดตั้งอยู่ภายในโรงเรียนนะครับอยู่ติดกันกับวัดนะครับ ชมฟรีสอดแจ้งครับไม่มีการเก็บบัตรใดๆนะครับชมฟรีสอดแจ้งเด้อนะครับ รอเบิงกาฬสินธุ์บ้านโปโลครับผมบัดดีแม่อ้อยครับบัดดีครับพี่น้องรายงานตัวเขามาครับรับชมจากที่ไหนบ้างแฟนคลับแฟนเพลงนะครับช่วงแรงจังสีอาจสีติดภารกิจหรือบางคนอาจสีเลี่ยงฉลองอยู่นะครับช่วงเทศกาลเนาะนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณพี่พศพลครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณ ชวนด้วงศรีดาครับสวัสดีครับทักทายกันเข้ามานะครับรับชมจากที่ไหนบ้างหรือแฟนคลับเคยไปชมที่ไหนบ้างมาแล้วนะครับคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับเคยไปเบิ่งอยู่ไสละบอฤดูกาลปีที่4ปีนี้นะครับหาเสื้อแขนยาวไซเนเดอร์หนาวคักประสันเมื่อคืนที่ผ่านมารู้สึกว่าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่14องศานะครับงานเมื่อคืนที่ผ่านมาอุดรธานีหนาวแห้งทีมศิลปินเฮากับขอโทษขออภัยในความสวยงามนะครับต้องสวมใส่เสื้อแขนยาวขึ้นทำการแสดงในขณะที่ช่วงลำนะครับเพราะว่ามันอากาศหนาวจริงๆอากาศเย็นก็จำเป็นเนาะพี่น้องคงเข้าใจกันในสภาพอากาศในสถานการณ์ต่างๆนะครับ สวัสดีคุณ ท่านนันชนกครับผมนะครับ วันนี้อยู่ที่โคกนาฝาย หนองนาคำขอนแก่นครับสวัสดีคุณแม่คำจันทร์ครับผมสวัสดีครับ นี่แม่คำจันทร์จากร้อยเอ็ดเฮานะครับ รับชมที่ตำบลหนองเทพอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์โอ้ยครับผมจังหวัดสุรินทร์รู้สึกว่าเดือน มกราคมเรามีคิวงานแสดงนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเบื้องต้นคิวงานแสดงเข้าอัปเดตไปแล้วเด้อนะครับคิวงานแสดงเดือน มกราคมเราอัปเดตไปแล้วนะครับ สวัสดีครับรับชมจากกทมสวัสดีคุณพี่ประวิทย์ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับคุณรสทนว่าเคยเบิงยูโซพิสัยบึงการว่าสันว่าโอ้ขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีคุณกนิกาครับจากทางศรีสะเกษเนาะนะครับ เป็นจังไดเนี่ยพี่น้องนะครับพากันได้ทีท่ากันฉลองปาร์ตี้แล้วบอนะครับสำหรับเทศกาลส่งท้ายปีเนาะ หมอลำกับทำงานเด้ <laughs> หมอลำนี่ไม่มีวันหยุดนะครับ ทำงานยิ่งเทศกาลเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษว่าเราจะมอบความสุขส่งท้ายปีให้กับคณะเจ้าภาพให้กับแฟนๆหน้าเวที นะครับ สนามกว้างแห้งครับสนามโรงเรียนโอ้ขั้นเต็มนี่ก็สิบรรจุได้เป็นหมื่นพุ่นละพี่น้อง ครับ ถ้าเต็มก็จะบรรจุได้ หลักหมื่น สารคามจ้าอำเภอภูเวียงอำเภอหนองนาคำถิ่นเก่าสมัยทำงานโอ้เมนิตยาเพิ่นเคยอยู่นี่นะครับ เป็นพื้นที่รอยต่ออำเภอศรีบุญเรืองเนาะศรีบุญเรืองหนองนาคำภูเวียงโนนสังนะครับมาได้เบิดเลยนะครับเป็นพื้นที่รอยต่อ เราไปชมงานพระธาตุบางพวนครับผมเจอกันครับงานพระธาตุบางพวนจังหวัดหนองคายนะครับ จังหวัดหนองคายกับไปพ้อกันคือเก่าเด้อ แม่กัญญาพักจากกทมสวัสดีคุณพี่นุชครับสวัสดีพี่หนิงครับสวัสดีครับ ทักทายกันเข้ามานะครับทักทายกันเข้ามาเด้อ นะครับสำหรับผู้ที่บ่ทันนอกนะครับ <laughs> มาชมบรรยากาศต่างๆกำลังเตรียมความพร้อม จะรอดูวันที่3อยู่หนองแวงเมืองพลโอ้ครับผมงานพระธาตุเมืองพลเนาะนะครับ เจอกันแน่นอนกับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ นะครับ ตามพี่แจ้งไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ป้ายไฟหน้าเวทีเขาตอนนี้มีปัญหาในจักหน่อยนะครับเนื่องจากว่ามันติดในส่วนของวันหยุดเทศกาลด้วยนะครับก็เลย อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าสั่งไปแล้วเรียบร้อยนะครับรอการเปลี่ยนแปลงรอดูโฉมใหม่นะครับ ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนกับ วงซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเรา กำลังเอาเขาเอาน้ำมากินกันหน้าเวทีนะครับเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะครับสวัสดีคุณแม่อุทัยครับผมสวัสดีครับผมพี่น้องทางโซนภาคกลางของเฮานะครับ17เจอกันที่ชัยภูมิครับผมขอบพระคุณครับวันที่17นะครับ เจอกันอยู่ชัยภูมิพุ่นละเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทางชัยภูมิกับคิวงานก็เริ่มมีเข้ามาหลายแน่แล้วนะครับวันที่17อยู่ที่บ้านบาเสียวนะครับอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิพบกันแน่นอนกับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดู หลังเวที ไปพูดคุยกับ ทีมบุคลากรเราว่า จะมีทีมไหนมาแล้วบ้างนะครับ มีทีมไหนมาแล้วแน่รอบไปเบิง อันนี้เป็นนี่ได้พี่น้อง หัวหน้าบูธเพิ่นไป สอยดาว ได้รางวัลใหญ่ <laughs> ได้เก้าอี้ไม้ไผ่นะครับได้รางวัลใหญ่ รอติดตามชม และเชียร์ให้กำลังใจนะครับ โอ้หัวหน้ากำลังกินเขาพอดี อลังการแฮงครับผมเสียงเหมือนเป็นไข้หรือเปล่าช่วงนี้อากาศหนาวกับเป็นหวัดในจักหน่อยครับเป็นภูมิแพ้นะครับถ้าเป็นภูมิแพ้เจออากาศเย็นก็จะ หายใจบ่สะดวกแน่
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวครับ
สวัสดีเด็กโอ้หัวหน้ากินเขาได้ยังกินได้มื้อนี้
ปิ้งไก่มื้อวานนี่จ้า พี่แด่เอาหอบยังมาให้แน่หลายอันพันอย่างขันมาลำอุดร มื้อนี้ปิ้งไก่อยู่หน้า
มื้อนี้ได้ซื้อเอา
งาน มื้อนี้ได้ซื้อเอา
มีปิ้งไก่มีอะไรอีกส้มตำ
มีปิ้งไก่ส้มตำตำหุ้งปิ้งไก่คิดอยากพี่น้อง อันนี้เอียงก่อนทอดใหม่ๆนี่ตั๊กแตน
ตั๊กแตนทอด กำลังกินข้าวหลังเวที
เอ้า
เข้าหน้างานแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงทำงาน ของ ทีมเบื้องหลัง อีกสักครู่ประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งกสิพัดกะพัดเปลี่ยนกันเป็นช่วงทำงานของทีม ศิลปินทีมแดนเซอร์ทีมอาจารย์นักดนตรี นะครับเราก็จะมีการขับเคลื่อนกันด้วย การทำงาน2 กะ 2 เวลา นะครับ2 กะ 2 เวลาโอ้พระเอกอาร์ตมาแล้วไปได้ยังมา ฮะ ซื้อยังกัน
อันนี้ได้ทุ่งเทาครับ
โอ้ยถุงเท้าก็เลยมาหาซื้อหางาน
ซื้อไหมซื้อไหมทุกมือ
เอาเป็นยังซื้อไหมซุมือ
ใช่เรากันทิมได้เลย
โอ
คู่ละ10 บาท
้ ธรรมดาละเนาะเป็นสมภานะ
บ่หลา มันคู่ละ10 บาทใช่แล้วมันแป๊บเดียวมันก็สอดเลย
คือเราไม่มีเวลาซักเนาะ
ใช่ให้มันสิซะ
บ่มีเวลาซักกันละเว้าง่ายๆเพราะว่ามื้อเว้นนี่ก็นอนตื่นมากับเบิดแดดแล้ว
เนี่ย คือมันแรงกับ4 โมงแรงแล้ว ก็จะมาหอนงานครับ เอาพาพี่น้องไปรอ
บัดดีคุณแม่ทองม้วนครับผมบัดดีครับพาพี่น้องยังเลาะเบิงบรรยากาศหลังเวทีคืนนี้อย่าลืมนะครับเจอกันนะครับอยู่ที่บ้านโคกนาฝาย โคกนาฝายอำเภอหนองนาคำจังหวัด ขอนแก่น นะครับพบกันแน่นอนกับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ชมฟรีสอดแจ้งนะครับชมฟรีสอดแจ้งเด้อ นะครับ วันที่18กุมภาเจอกันนะสันมาพี่น้องมา วันที่18กุมภาเราจะไปเจอกันที่ บ้านวัดป่านาเจริญครับ บ้านนาเจริญ ตำบลนาเยีย อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พ้อกันเด้อนะครับ สวัสดีคุณแม่ตีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ทักทายทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวสิได้ลงไลฟ์ก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องนะครับ ขออนุญาต <laughs> ทานข้าวก่อนนะครับ ขออนุญาตทานข้าวก่อน เดี๋ยวเราจะเจอกันใน EP ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหว มีข่าวสารหยังที่สิมาชี้แจง ที่สิมาแจ้งพี่แจ้งน้องนะครับ เดี๋ยวรอติดตามสำหรับคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกัน EP ต่อไป มีข่าวสารที่จะมาแจ้งมาทำความเข้าใจชี้แจงนะครับ เดี๋ยวเจอกันเด้อนะครับ คืนนี้เจอกันอยู่ที่โคกนาฝาย หนองนาคำ ขอนแก่นนะครับ ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการรับชมครับ